นายอำเภอมาเยี่ยมอีกแล้ว
บอกกระสุนมายัง
นั่งได้ไหม
ได้ไหมคะได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย
นั่งประคองนั่งหน่อยเร็วนั่งหน่อยเร็วโอ้ย
บอกกระสุนมาแล้วเห็นกระสุน
อ่ะจับจับใช่ไหมจับเออต้องจับไว้ต้องจับไว้สวัสดีค่ะสวัสดี
จับเออจับไว้จับไว้
เอ
ค่ะ
เอาหักวะ
อ
มันมันจะหักปะล่ะ
หักเออเอามาเอาบางส่วนมา เบา
ของเบาๆมาเอา
เอาเบาๆเอาไข่
เอานี่ไข่
ไข่
ก็ได้ไข่
ไข่พระอาจารย์นะคะ
ไม่ใช่ไข่พระอาจารย์
ๆอ้าวเย่
ไข่ ไข่ของทุกคน อ๋อ
ยังวะ
มาเอาอันนั้นมา
อุตส่าห์ไปเอาไอ้
อันนั้นข้าวไม่ต้อง
แต่
เอาไม่ต้องไง
อ่านี่ก็ได้ค่ะข้างไม่ต้อง
เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
ค่ะ
โยม ได้ยินไหม ได้ยินเนาะเป็นโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขโครงการของนายอำเภอประสานงานมาทางผู้ใหญ่ให้ประสานงานในองค์กรในหมู่บ้านเราโดยผ่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อาตมาเป็นเจ้าวาด จัดโครงการนี้ขึ้นมาเป็นโครงการเพื่อให้ญาติโยมในหมู่บ้านอำเภอห้วยคตปลอดภัยแล้วก็ไม่อดไม่อยากมีอาหารได้กินเพียงพอโครงการนี้เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่นายอำเภออธิบายอีกทีเนาะ
คุณตาเนาะคุณตาคุณตาสวัสดีค่ะ
นี่
จำได้ไหมเนี่ยจำได้เนาะไม่ได้
อืม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นโครงการตักบาตรรวมใจคนห้วยคดเนาะแล้วก็จัดกิจกรรมตักบาตรโดยมีทางพระอาจารย์เป็นให้ความอนุเคราะห์เป็นสะพานบุญให้กับญาติโยมแล้วก็พี่น้องในพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็มีการถวายปัจจัยให้กับ พระคุณเจ้าแล้วพระคุณเจ้าก็ไปซื้อเป็น เป็นสิ่งของแล้วก็จัดเป็นถุงยังชีพมามอบให้กับผู้สูงอายุ กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ของ หกโป่งข่อยเนาะจำได้นี่นี่ครั้งนี้จำได้ว่ามาเยี่ยมครั้งที่สองแล้วนายอำเภอจำได้ว่ามาเยี่ยมครั้งที่สองแล้วนะ เออ
จำผู้ใหญ่ได้ไหม ผู้ใหญ่จำได้ไหม
จำไม่ได้
ผู้ใหญ่นนผู้ใหญ่อ่ะ
ก็จำผู้ใหญ่ไม่ได้เวลานายอำเภอก็อุ่นใจละอะไรวะ
โอ้โหโอ้ได้ยินไหม
หูได้ยินป่ะ
ได้ยินอยู่
เอาได้ยินได้ยินจำได้จำ
จำได้จำได้เอ้า
จำได้ไหมเนี่ย
ได้จำได้
จำอาตมาได้ใช่ไหม
ฮะ
อ๋อจำไม่ได้
เออ
ถอดหมวกดิ
ไปเดี๋ยวไปอีกหลายบ้าน
คนส่วนนู้นยาย
หัวต้นต้น
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเร็วมา
ภูมิ